สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับในการ coating สีบนตัว Family Screw ที่เรา ดึงมาจาก Library เพื่อนำมาใช้งานนะครับ อธิบายเบื้องต้นนะครับ ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการในการสร้าง Library เพื่อเอามาใช้งานก่อนนะครับ วิธีการนะครับให้เรามาคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ ในหน้า Home จะเป็นหัวข้อ Library ครับผมคลิกไม่ใช่คลิกขวาสิ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือก ไอคอนตัวแรกครับ New Library นะครับ จากนั้นนะครับผมจะตั้งชื่อว่า Coating Color นะครับ Coating ธรรมดาก็ได้นะครับ Coating Screw นะครับ โอเค จากนั้นดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาครับนี่นะครับ จะปรากฏ Library ตัวใหม่ขึ้นมา นี่คือวิธีในการสร้าง Library ตัวใหม่เพื่อใช้งานนะครับ เป็น Library ของเรานะครับ ต่อมาครับวิธีการนะครับในการ Import หรือว่า Copy Screw มาตรฐานมาใช้นะครับ ให้เราทำการ คลิกที่ ตัวนี้ครับหัวข้อ Search นะครับ แล้วใส่ตัวหมายเลขของสกรูก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการเปิด Library อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ ให้มาดู Library มาตรฐานของตัวโปรแกรมนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ TopSolid ISO Mechanical นะครับ ดับเบิลคลิก 2 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการ มาที่หัวข้อ Component ครับ เปิด Component นะครับ เปิด Fastener จากนั้นมาดูที่หัวข้อของ Screw นะครับ นี่ Screw เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเรามาดู ตัวสกรูที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีหลายตัวครับให้เราเลือกใช้มากมาย นะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้ครับ Hexagon Socket Head Cap Screw นะครับ 4762 นะครับ ทำการ Copy นะครับ Copy ตัวสกรูชุดนี้มาใช้นะครับ สิ่งที่เราต้อง Copy นะครับ จะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือ 1 ตัว Part นะครับ ตัว Part กับตัว Family นะครับ เราจำเป็นต้อง Copy 2 ตัวนี้มาใช้นะครับ ในการ ทำ Library ของเรานะครับ ก๊อปตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ แล้ว Copy ครับนำมาวางในตัว โปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ Coating Screw Ctrl V ครับ รอสักครู่นะครับ โปรแกรมกำลังทำการ Copy มาให้โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ นี่ ต่อมานะครับ Save ครับ Save โอเค ผมเซฟเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือนะครับ คือการสร้างสี coating ที่จะมาใช้กับตัวสกรูนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาที่หัวข้อใหญ่นะครับ coating screw นะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วเลือกในส่วนของ document นะครับ document นะครับ จากนั้นนะครับมาดูในหมวดของ advanced นะครับ มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน common advanced special ให้มาดูที่ advanced นะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนมาดูที่ในหัวข้อของ coating นะครับ coating นี่คือการสร้างสีนะครับ มา coat บนผิวชิ้นงาน ต่างกับ attribute นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ attribute กับ coating คนละอย่างกันนะครับเลือก coating นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ไฟล์ coating มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเลือกสีนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อก่อน coating ตัวแรกนะครับ ผมจะใช้กับตัว M30 นะครับ ผมจะตั้งว่า blue ก็คือสีน้ำเงินนะครับ for สำหรับ M30 นะครับตัวแรกนะครับ จากนั้นนะครับ มาดูที่หัวข้อนี้หน่อยครับ ก็คือหน้าต่างของตัว coating นะครับนี่ หน้าต่างของตัว coating นะครับ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกก็คือการเลือกจุดวางให้มันนะครับ ใน category นี้เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องในส่วนของ parameter นะครับ มันมีให้เลือกทั้งหมด 5 ตำแหน่ง เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น unclassified นะครับ ตัวแรกตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อความง่ายในการหานะครับ ง่ายยังไงเดี๋ยวไปดูในตัวตอนเราทำสีนะครับ ต่อมาครับ default color ก็คือสีที่เราจะเลือกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ คลิกโอเคจากนั้นเซฟครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งตัวนะครับ กดคอร์สออกไปครับ เพื่อเราจะได้ไม่งงนะครับ ต่อมาครับผมจะทำอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีแดงสีเหลือง สีเหลืองนะครับ สีเหลืองสำหรับ M36 นะครับคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Document นะครับ เหมือนเดิมครับ Advanced Coating ครับ คลิกถูกครับ จากนั้นนะครับ เขียนว่า yellow นะครับ yellow for M36 นะครับจากนั้นนะครับ เลือกตำแหน่งวางก็จะเป็น unclassified เหมือนเดิมนะครับ Default color นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ คลิกถูกครับ เหลืองเนาะนะครับ แล้วก็ save ครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อความเรียบร้อยผมจะสร้างโฟลเดอร์ให้เขาหน่อยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ โฟลเดอร์นะครับ สีก็ได้ เขียนว่าสีก็ได้ หรือว่า สีหรือ coating ก็ได้ครับ coating จำแนกประเภทให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความไม่งงนะครับ จับลากไปวางนะครับ ว่าลากไปวางไว้ ทีนี้ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือการนำสีพวกนี้นะครับมาใช้นะครับ ก็คือสกรูปกติแล้วมันจะมีหลายประเภทนะครับ มี M หลายตัว M10 M20 M30 36 ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแยกประเภทของหรือว่าขนาดของสกรูด้วยสีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการกำหนดพารามิเตอร์ให้แต่ละ สกรูแต่ละชนิดนะครับ ทีนี้เราจะทำได้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น จากตอนแรกที่เราดึงไฟล์ขึ้นมาออกมา 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ part กับไฟล์ family ของตัว C762 ผมจะทำการ ดับเบิลคลิกนะครับตัว part นะครับดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ ไม่ใช่ตัว family นะครับดับเบิลคลิกที่ตัว part 2ครั้งนะครับ เพื่อเปิดไฟล์ขึ้นมา มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมาครับ มาดูที่ในส่วนของหัวข้อ parameter ครับ จุดนี้ครับคือจุดที่เราต้องเอาสีโค้ดมาวางไว้ เพื่อให้เราสามารถกำหนด พารามิเตอร์ให้กับตัวสกรูในขนาดต่างๆ ได้นะครับ ทีนี้วิธีการทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เรามาที่ construction นะครับ construction นะครับ เปิด construction มาแล้วเลือกในหัวข้อของ parameter นะครับ ลากลงมาหน่อยมาดูในหัวข้อของ other parameter นะครับตรงนี้ สิ่งที่ผมจะเลือกก็คือมันจะอยู่ในตรงนี้ครับ parameter other parameter จะอยู่ในนี้ครับ coating parameter นะครับ coating นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เริ่มต้นเขาจะให้เราตั้งชื่อครับ ผมจะ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อที่ name นะครับ ตั้งว่า coating ครับ จากนั้นนะครับที่ category นะครับ อันนี้เลือกเป็น unclassified ก็ได้นะครับ ส่วนสี coating ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกมาสักสีหนึ่งครับ จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกมาสักสีหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังใน family นะครับ ผมจะเลือกเป็น blue for M30 นะครับ คลิกถูกครับ มันจะปรากฏ parameter coating ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือ อันนี้คือ step 1นะครับ step 1คือการ ทำ parameter coating ขึ้นมาครับ step 2นะครับ เราต้องทำการเปิดโหมด coating ของตัวสกรูชุดนี้ขึ้นมานะครับ ที่นี่ครับ ที่ material ตอนนี้ สิ่งที่เราเซตได้อย่างเดียวคือตอนนี้คือเป็น material เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด coating ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคลิกขวาครับ จากนั้นเลือกเป็น material and coating นะครับ เอาใหม่นะครับ คลิกขวานะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น material and coating จากนั้นนะครับ เปิดโหมด ตรงนี้เอาเครื่องหมายถูกออกครับ เพื่อเปิดโหมด coating นะครับ ปึ๊บ คลิกออกและเลือกเป็น parameter ครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ coating เท่ากับ blue for m 33นะครับ เลือก ปึ๊บโอเค แล้วคลิกถูกครับ จากนั้นนะครับ save ครับ ทีนี้นะครับต่อจากนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการนำ พารามิเตอร์ตัวที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มาวางในตัว คอลัมน์ตรงนี้นะครับ ให้มาที่หัวข้อนี้ครับ ตัว Family นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับ พอเปิดหน้าต่างนี้มาเรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่ Entity นะครับ Entity ตรงนี้นะครับ เปิดหัวข้อ Generic ออกมานะครับ จากนั้น เลื่อนลงมาที่ตรงนี้ครับนี่ Parameter ตัวนี้ Coating นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างไว้นะครับ ดึงนะครับทำการคลิกที่ Coating ค้างแล้วดึงมาวาง ให้มันเกิดเป็นแถวใหม่อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อคือการเปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้ สีที่เราเซตไว้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ จากในหัวข้อแรกตอนนี้ที่เราเซตตอนแรกไว้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน นะครับ ทีนี้ผมจะทำการเปลี่ยนสีนะครับ วิธีเปลี่ยนสีก็คือ ผมจะทำการคลิก ตรงนี้คลิก2ครั้งนะครับ เพื่อให้มันเกิดเป็น drop down แบบนี้ขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเลือกสีได้ครับ ว่าเราจะใช้สีอะไร มันก็จะมีสีที่เราเพิ่งสร้างไว้ด้วยนี่ครับ มีสีที่เราสร้างไว้นะครับ หรือว่าจะมีสีมาตรฐานของโปรแกรมนะครับ อันนี้เราก็เลือกมาใช้ได้นะครับ ว่าจะให้ตัวสกรูของเราขนาดเท่านี้มีสีอะไรนะครับ สมมุติในกรณีที่เราไม่ได้สร้างตัว coating ไว้นะครับ เราก็สามารถมาเลือกสีมาตรฐานแบบนี้ได้เลย ใช้วิธีการเดียวกันครับ ก็คือ ทำพารามิเตอร์ coating ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเปิดโหมด coating จากนั้นก็ค่อยมาเลือกสีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสัก 2 ตัวนะครับ เป็น M36 คูณ200 นะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีตรงนี้ ปึ๊บ จากนั้นผมจะเลือกเป็น Yellow for M36 นะครับ ตัวนี้ 1 ตัวเนาะ และอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น M 30คูณ200 นะครับ ตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีมันเป็น Blue for M 30นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Blue for M 30อยู่แล้วนะครับ โอเค 2 ตัวนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เซฟ1ครั้งครับ จากนั้นเราจะลองมาที่ ในหน้าของ Assembly นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง Assembly ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ Assembly โอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงสกรูลงมาวางนะครับ ปึ๊บ ตัวแรกของผมมันจะเป็น M36 คูณ200นะครับ M36 คูณ200 เฟรมนะครับ โอเค เป็น เฟรมปกติของเราก็จะเป็นoffset frame นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกเฟรมก่อน ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น M30 คูณ200นะครับ M30 คูณ200นะครับ โอเค เจอแล้วครับ นี่ ผมจะวางนะครับ วางเหมือนเดิม ระยะห่างสัก200นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูกัน ตอนนี้เห็นได้ว่ายังไม่มีสีนะครับ วิธีการดูสีที่มัน coating นะครับ เราต้องใช้ในโหมดของ นี่ครับ เราต้องเปลี่ยน render mode ตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยน render mode ตรงนี้มาเป็น ตัวแรก realistic render mode with edge นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ สีก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเซตไว้ ในหน้า Family นะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเรามีสกรูหลายๆขนาด แล้วเราอยากจะ เซตสีให้มันต่างกัน เราก็ใช้วิธีนี้ครับ วิธีที่ผมสอนไปตั้งแต่ข้างต้น ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมาลองเปิดใน Assembly ดูนะครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับวิธีการนำเอาไปใช้ในโหมดของ Drafting นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการสร้าง Drafting ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราวาง วิวนะครับ วางสกรูไว้และ วิธีเปิดสีนะครับ ให้มาในส่วนของตรงนี้ครับ Render Mode ครับ เปิดมาที่ Render Mode นะครับ จากนั้นเราจะเปลี่ยนจาก From Style นะครับ ให้เป็น Realistic อย่างนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ ดึงสีที่โค้ดสกรูขึ้นมาให้นะครับ คลิกถูกครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการทำสีบนสกรูนะครับ